สวัสดีครับท่าน พ่อแม่พี่น้องครับมากับพ่อใหญ่ครูแก่แลอีสานอีกครั้งหนึ่งครับเนาะมาบาทนี้มาพบกับบทบาทใหม่ อีกบทบาทนี้เป็นบทบาทของการแต่งเพลงนะครับร้องเพลงเองแต่งเพลงเองนะครับเนาะเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมา นอนอยู่ไฮอยู่หน้าก็เลยแต่งเพลงขึ้นมานะครับ เพลงเพลงนี้เป็นประการใดติดตาม เพลงที่ผมจะลองตอบนี้นะครับเด้อขออนุญาตใช้เสียงดนตรีจากคอมพิวเตอร์ขออนุญาตผู้ ใช้ดนตรีเพิ่นมานะครับขออนุญาต นะครับผมพ่อใหญ่ครูแก่ขออนุญาตแล้วก็ ให้พี่น้องนะครับมีรักแฟนเพลง <laughs> มีรักแฟนพ่อใหญ่ครูแก่ที่ติดตามนะครับติดตามเมืองเราเอาประการใดขอคอมเมนต์นะครับแนะนำพ่อใหญ่ครูแก่ นะครับเพื่อการแก้ไขประการใดนะครับหวังว่าคงจะรับความ อนุเคราะห์จากท่านนะครับให้ความแนะนำจากพ่อใหญ่ครูแก่เชิญติดตามเพลงที่พ่อใหญ่ครูแก่แต่งนะครับมวลมวลประการใดแนะนำได้นะครับเชิญครับ สาวแก้มเปิ้นเวินอยากจะเดินเข้าไปทัก อยากเข้าไป รู้จักคนน่ารักเจ้าอยู่บ้านใด ใจจูบเจ้าเจ้า อยากเอาเข้าเป็นสะใภ้ ใจจูบเจ้าเจ้า อยากเอาเข้าเป็นสะใภ้ คงจะได้สมใจ พ่อแม่อายที่ดังตารอ สาวแก้มแป้งแสงน้องแก้มแดงผู้งามแท้ อยากเข้าไป เทคแค่ อยากเข้าดูแลเสียจริงน้อ ขอถามอีกครั้ง ว่ายังมีแฟนแล้วบ่ ขอถามอีกครั้ง ว่ายังมีแฟนแล้วบ่ ข้าหวังจะไปขอ นวลละออให้ชายตา สาวงามทั่วแคว้นก็ยังไม่เท่า อกเอวโนนเว้า พวกเขาถูกตามตำรา งามดังหงส์เผ่าพงแม่พระอุมา งามดังหงส์เผ่าพงแม่พระอุมา หยาดเยิ้มหยดฟ้า ตำกาฉันเราคงเมิน สาวแก้มอ่องตองเงินขดองวาดไรจิลาน ถ้าหวังสูงปานนั้น กาอย่างฉันก็ต้องห่าง ขอต่อค่าดองเหลือหมื่นสองจะได้ไหมเออขอต่อค่าดองเหลือหมื่นสองจะได้ไหมเออ คนซื้อจนเซอคงไม่สมเธอจึงขอลาไกล